สวัสดีครับ ผมยามาโตะบอย วันนี้เรื่องที่เราจะมาเล่าเป็นเรื่องของเรือลำหนึ่ง เป็นเรือธงของกองทัพเรือสหพันธ์ในปี AD 2220 ชื่อของมันคือ เรือประจันบานอวกาศ บลูโนอา เรือประจันบานอวกาศ bluenoah เป็นเรือธงของกองเรือสหพันธ์โลก ก่อนสงครามสหพันธ์จักรวรรดิและโลกแห่ง SUS และเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินรบรุ่นใหม่ล่าสุดของสหพันธ์โลก มันถูกทำลายในการโจมตีกองเรืออพยพที่ 1 ซึ่ง bluenoah ได้รับภารกิจคุ้มกัน พร้อมกับกองเรือขนาดใหญ่ที่ประกอบไปด้วยเรือชั้นเดรดนอตและซูเปอร์อันโดรเมดา ประวัติ ใน Space Battleship Yamato Resurrection ในปี AD 2220 bluenoah เป็นเรือธงของสหพันธ์โลก และนำกองเรืออพยพที่ 1 ไปยังอามาว ซึ่งเกือบถูกทำลายจากการซุ่มโจมตีโดย SUS เรือบรรทุกสินค้ายูกิซึ่งบัญชาการโดยซุซุมุโคได ภายหลังมาถึงจุดที่เรือทั้งสองลำถูกโจมตี โดยเรือประจันบาน SUS 3 ลำ ซึ่งโคไดและผู้รอดชีวิต ชื่อคามิโจ ใช้ป้อมปืนที่ยังคงใช้งานได้ของเรือเพื่อสังหารผู้โจมตี ลักษณะโดยรวมที่ด้านหน้าของเรือ bluenoah เป็นแบบสามง่าม โดยที่ระหว่างง่ามด้านบนทั้งสองจะวาง Wave Motion Gun Bridge ประกอบด้วยอินเทอร์เฟซดิจิทัลขั้นสูงหลายตัว เมื่อเทียบกับโครงสร้างโลหะที่แข็งแรงกว่ายามาโตะมาก เช่นเดียวกับเรือ EDF ส่วนใหญ่ bluenoah มีสะพานบังคับการที่ 3 อยู่ใต้เรือ ปีกสามเหลี่ยมของเรือไม่สามารถพับเก็บได้ แต่ทำหน้าที่เป็นโรงเก็บเครื่องบินรบแทน และสามารถเป็นลานบินเมื่อหมุนออกด้านนอกอีกด้วย ลักษณะเทคโนโลยีและการต่อสู้ แม้ว่าจะถูกจัดให้เป็นเรือบรรทุกเครื่องบิน แต่ก็ทำหน้าที่เหมือนเรือรบบรรทุกเครื่องบินมากกว่าเรือบรรทุกเครื่องบินของกองเรือทั่วไป มันมีสองคอลัมน์ของปืนใหญ่ช็อคแคนนอน สามลำกล้อง หนักและเบา รวมถึงปืน Wave Motion Gun เป็นอาวุธหลัก ในระหว่างการโจมตีของ SUS ครั้งแรกในกองเรืออพยพ ได้ใช้ปืนใหญ่ช็อคแคนนอนเพื่อทำลายเรือประจัญบาน SUS หลายลำก่อนที่จะถูกทำลาย เรือลำนี้ได้รับการออกแบบบางส่วนเพื่อใช้เป็นเรือบรรทุกเครื่องบิน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อบรรทุกเครื่องบินรบจำนวนมาก เครื่องบินรบเหล่านั้นถูกเก็บไว้ในส่วนปีกที่เปิดออก เพื่อให้ส่วนในสามารถเป็นลานบินได้ ทำให้เครื่องบินรบสามารถพุ่งตรงไปยังศัตรูที่อยู่ด้านหน้าได้ เรือได้รับความเสียหายหนักมาก ดังที่ได้เห็น เมื่อโคไดยังสามารถบินออกจากซากเรือที่เสียหายได้ โดยสูญเสียอาวุธยุทโธปกรณ์เกือบทั้งหมด แต่ยังคงรักษาบรรยากาศภายในและแหล่งกระจายไฟไว้ได้ อาวุธและยุทโธปกรณ์ Wave Motion Gun แบบอนุภาครุนแรงที่สามารถยิงได้จำนวน 8 รอบต่อ 1 กระบอก เรือลำนี้ติดตั้งไว้ 1 กระบอกนะครับ Shock Cannon จำนวน 8 กระบอกที่เป็นปืนใหญ่หลักนะครับ Shock Cannon 4 กระบอกปืนรองนะครับ แบบ 3 ลำกล้องเหมือนกับปืนหลักนะครับ ป้อมปืนเลเซอร์สำรอง 2 กระบอก ป้อมปืนเลเซอร์ pulse 8 กระบอก ท่อ missile 8 ท่อที่อยู่ด้านหลัง ระบบต่อต้านอากาศยานแบบรวดเร็วจำนวน 8 เซลล์ ท่อตอร์ปิโด 24 ท่อ ลูกเรือทั้งหมดที่ยังมีชีวิตและเรายังรู้อยู่นะครับ เรียวคามิโจ ผู้บัญชาการด้านยุทธวิธี ซึซึมุโคได กัปตันและนักบิน เทคนิคคือ เขาใช้ซากเรือนะครับ หลังจากการโจมตีของ SUS นะครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับผมสำหรับเรื่องราวของเรือรบในวันนี้ กระผมผู้ดำเนินรายการยามาโตะบอยเอง และตัดเองคนเดียวนะครับ ผมว่าผมทำซีรีส์รีวิวเรือของบันไดนะครับ เป็น Mecha Collection ซึ่งคิดว่าตัวแรกน่าจะเป็นผู้ดำเนินซีรีส์ของเราในเรื่องแรกนะครับผมคิริชิมะนั่นเองนะฮะผมว่าจะใช้ตัวนั้นปักฐานนะ เป็นเรือลำแรกที่เราจะรีวิวกันนะครับแล้วก็อาจจะได้ทำสีหรือไม่ผมไม่ทราบนะครับ แล้วก็แต่จะมีรีวิวแน่นอนนะฮะ เพราะว่าคิดว่าจะซื้อแล้วนะฮะ คิดไปแล้วนะฮะ รอแบบอะไรมันเข้าที่สักเล็กน้อยนะฮะ แล้วเราซื้อนะฮะ ก็ขอบคุณมากนะครับ หวังว่าจะได้รับการบันเทิงพอสมความบันเทิงพอสมควรนะครับ ขอโทษที่พูดผิดนะฮะ จะมีข้อมูลบางอย่างที่เราไม่ทราบนะครับผม อย่างเช่นอาวุธบางอย่างเนี่ย ผมไม่รู้ว่ามันเอาไปติดไว้ตรงไหนนะครับ ผมก็จะไม่วงไว้ให้นะฮะ ผมต้องขออภัยในส่วนนี้จริงๆ แล้วก็ขอให้มีความสุขกับในช่วงสงกรานต์นี้นะครับ ก็ทุกคนคงจะเที่ยวปีใหม่ไทยสนุกสนานนะฮะ เล่นน้ำกันอย่างแบบสะใจนะครับ ผมคงจะอยู่ที่บ้าน หาอะไรทำนะฮะ แต่ก็นี่คือคลิปสุดท้ายก่อนจะปิดสงกรานต์นะครับ ขอบคุณมากสำหรับท่านผู้ชมที่ยังชมจนถึงตอนนี้ และไว้พบกันใหม่ในยามต่อไปกับ Spaceship History สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ